ครับผมผมอนุสรณ์แสงประดิษฐ์นะครับเป็นทีมผู้ออกแบบนิทรรศการ อาคารมั่นอาคาร มั่นภูริทัตโตนะครับ ก็ แนวคิดหรือที่มาของการออกแบบเนี่ยก็จริงๆก็เอามาจากท่านอาจารย์เนี่ยเรื่องของ กายภาพของป่าทางถ้ำก็มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบข้างใน ซึ่ง ข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ที่จะต้องการแนะนำให้คนรู้จักในบทบาทของนิทรรศการนะครับว่าต้องการแนะนำพระอาจารย์มั่นให้คนที่ยังไม่รู้จักเนี่ยได้รู้จักว่าท่านเป็นใครท่านค้นพบอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญที่ทิ้งให้เราหรือสุดท้ายแล้วเนี่ยความสำคัญของท่านเนี่ยที่คนยกย่องว่าเป็นครูของครูหรือการยอมรับเนี่ยนี่คือแกนหัวใจสำคัญของเนื้อหานิทรรศการก่อนที่จะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ อัฐบริขาร
อืม
ส่วนตรงกลางหัวใจของนิทรรศการก็คือเป็นการ ออกแบบงานร่วมสมัยที่ให้คนกลับมาพิจารณาตัวเองหรือพิจารณากายตามคำสอนของพระอาจารย์มั่น
อืม
อันนี้จากการมองว่าตัวป่าทางถ้ำเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยก็เลยใช้ธรรมชาติเป็นตัวเชื่อมโยงผมก็หยิบเอาต้นไม้เนี่ยมาคลี่คลายโดยก็แอบเอาพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ท่าน ใช้อยู่ตลอดเวลาในการสอนลูกคนรุ่นหลังหรือรุ่นเราเนี่ยนะก็คือคำว่าพุทโธการบริกรรมที่ทำให้เกิดจิตสงบหรือว่ามีสมาธิที่จะพิจารณาอะไรขั้นต่อไปในขั้นสูงนั้นก็ผมก็ยังไม่ไม่ไม่มีประสบการณ์นะว่าเพราะฉะนั้น ผมในฐานะผู้ออกแบบผมก็แอบซ่อนเอาพุทโธเนี่ยไปไว้ใน <laughs> ในพื้นที่ต่างๆนะครับจริงๆตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ธรรมดาที่สุดแล้วที่คนจะเข้าถึงง่ายๆแล้วก็ส่วน
อืม
ส่วนไอ้ความงามหรือว่าความหมายที่มันซ้อนทับอยู่ในงานทั้งงานจิตรกรรมแล้วก็งานประติมากรรมตรงนี้อาจจะต้องใช้การมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับงั้น
อืม
ป่าทางถ้ำก็เป็นเป็นที่มาหลักๆที่ทำให้เกิดปัญญาหรือเชื่อมโยงกับความหมายของหน้าอาคารอันนี้ภายในอาคารเนี่ยก็คือ เอ่อจะบอกว่าไงเดียวก็คือบรรยากาศมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับแกลเลอรี่หรือพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ทั่วไปที่แบบจะต้องมีกระโดดโลดเต้นนะฮะเราก็มองว่า
อืม
positioning ของอาคารน่าจะให้รู้สึกว่ามันเกิดความสงบให้คนอยู่กับตัวเองก็ทำสเปซให้มันรู้สึกว่า
อืม อืม
อยู่ง่ายๆอยู่นิ่งๆได้แล้วก็พิจารณาตามสติปัญญาที่เรามีกับสิ่งที่
อืม
เราคัดเลือกมาซึ่งขอออกตัวนิดนึงว่าในข้อธรรมของทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ตีความเลยเพราะว่าเราไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถที่ไปตีความว่าทุกข้อธรรมที่หยิบมาเนี่ยผ่านการคัดกรองมาแล้วจากผู้รู้หลายท่านแล้วก็นำเสนอแบบตรงไปตรงมา
อืม
ศิลปะทำหน้าที่เชื่อมโยงให้เข้าถึงง่ายอย่างต้นไม้ที่ผมหยิบมาก็แอบมีความคิดนิดนึงว่ามันจริงๆมันเป็น
อืม
มันเป็นอะไรที่ธรรมชาติใกล้ตัวที่สุดแล้วเป็นความจริงที่สุดถึงเห็นถึงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ต้นไม้ที่มันมีใบเขียวชอุ่มจะไม่ถึงมันร่วงโรยแก่เฉาเนี่ยมันก็เหมือนร่างกายหรือกับตัวเรานี่แหละผมว่าไอ้นี่คือเป็น
อืม
เป็นอะไรที่มันสื่อได้ทุกทุกวัยเด็กผู้ใหญ่จนแก่ถึงกันหมดส่วนไอ้เรื่องของข้อธรรมเนี่ยผมว่ามันอาจจะแล้วแต่
อืม อืม
ความเข้มข้นของคนที่มีพื้นฐานนะครับ ก็ โดยรวมก็น่าจะ เจตนาอยากให้เกิดพื้นที่แบบอย่างนี้ครับ
คำว่าป่าทางถ้ำคอนเซปต์นี้เกิดจากอะไรมาก่อน
อ๋อเกิดจากการไปศึกษาว่าเราจะต้องทำพระอาจารย์มั่นเนี่ยพระอาจารย์มั่นเป็นพระสายวัดป่าเพราะฉะนั้นป่าเนี่ยกับวัดเนี่ยเป็นของคู่กันแล้วมันก็อยู่กันมาตลอดเพราะความสำคัญของป่าเนี่ยถ้ามองเวลาไปศึกษาแล้วเนี่ยมันเป็นที่วิเวกที่ที่สงบแล้วก็เป็นที่ที่ไปเผชิญไม่ว่าจะเป็น นี่ทางธรรมะนะที่ผมเข้าใจก็คือมันเป็นทั้งอยู่กับตัวเองอ่ะง่ายที่สุดแล้วก็เผชิญทั้งความกลัวหรือร้อนหนาวเย็นอะไรต่างๆนานาตามตำราที่อ่านอ่านเนี่ย
อืม อืม
เออนั่นแสดงว่าท่านก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าที่ที่มัน มันเหมาะสำหรับการจะไปค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธุดงควัตรเนี่ยมันมันน่าจะเป็นที่อย่างนั้นไม่วุ่นวายอยู่อย่าง
อืม
นั้น แล้วมันเห็นการเปลี่ยนแปลงไงผมอาจไม่สามารถอธิบายภาษาแบบแบบเป็นเป็นเป็นพระได้แต่เข้าใจอะเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ขณะที่เราอยู่คนเมืองเนี่ยเราอยู่กับตัวเองไม่ได้เพราะเราก็จะคิดไปถึงอดีตคิดไปถึงข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็คือผมว่ามันเป็นเรียกที่เขาใช้คำว่าสัปปายะหรือเป็นพื้นที่นิเวศที่ทำให้เรา
อืม อืม
สามารถกลับมาดูอยู่กับตัวเองมากไม่ต้องวอกแวกไปไหนอันนี้ทางกายภาพนั้น
อืม อืม
ท่านห้าสิบเจ็ดพรรษาท่านไปเนี่ยผมว่าโอ้โหมันก็พิสูจน์แล้วแหละว่ามัน
อืม
มันต้องใช้ความมานะใช้ความเพียรแบบมโหฬารเลย ถ้าจะอยู่อย่างนั้นได้แล้วก็กินอย่างสมถะอยู่อย่างสมถะไปอย่างแบบสมถะเนี่ยมันก็ทำให้เรากลับมามองตัวเองว่าทุกวันนี้เรา
อืม
เราเราอยู่ ระดับไหนในความในความเป็นอยู่ของเราเนี่ยเออถ้ามันลดได้มันก็ดีนะมันก็จะมันก็ลดของมันก็ลดทุกข์
อืม อืม
มันก็
อืม
เชื่อมโยงแบบง่ายๆซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเด็กมาดูเขาอาจจะ คิด ได้ระดับไหนแต่ว่าเราก็พยายามจะใช้ภาษาหรือภาษาภาพหรือภาษา การจัดแสดงที่มันเป็นกลางที่สุดปล่อยให้เขามีโอกาสที่จะตีความซึ่งอันเนี้ยคือความหมายที่มันบอกว่าเออหน้าที่ของแกลเลอรี่หน้าที่ของศิลปะเนี่ยมันสามารถ
อืม
สะท้อนมิติของความหมายออกมาได้ถูกจริตของแต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วก็อาจจะไม่ได้มีคำตอบที่มันตายตัวแต่ว่าก็ก็หวังว่ามันน่าจะทำให้เกิดประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยที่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 พยายามจะสื่อสารออกมานะอาจารย์
อืม